รักดอกจึงหยอกเล่น
ภารกิจรักดอกของเราในวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูลีลาซุปตาหนุ่มที่ไม่มีวันแก่อย่างพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์ที่ออกมาโชว์พราวไว้ยอกเอิญน้องมิว นิษฐาทีไรก็เป็นอันได้ผลทุกที
ละครเรื่องแรกที่มาประกบคู่กันเป็นไงคะใครเกรงใครกันคะเนี่ย
มิวอะสิคะเกรงพี่ติ๊ก
ผมก็เกรงเขาครับ เอาเป็นว่าต่างคนต่างเกรง
คุยกับพี่ติ๊กก็ก็ผ่อนคลายอยู่แล้วค่ะพี่ติ๊กเขาจะมีมุกตลอดเวลาค่ะ
ไม่มีสาระครับ คืออย่างนี้ครับพอเวลาเอ่อเล่นอะไรไปแล้วเขา reaction ดีครับ คือโดนไม่โดนมุกห้าบาทสิบบาทมิว spoil ขำหมดฮะ <laughs> เนี่ยฮะคือมันก็เลยแบบเออพอเราเห็นเขายิ้มเขาหัวเราะเราก็รู้สึกเออ
ก็เลยเล่นใหญ่เลย
เล่นใหญ่เลยครับ
ทันหรือยังคะตอนนี้
อุ้ยมุทานค่ะ จริงๆมุกพี่ติ๊กเนี่ยคนอื่นเล่นจะไม่ขำนะคะ แต่ด้วยความที่เป็นพี่ติ๊กเล่นเลย
<laughs> ขำขำเพราะสงสารมัน
น่ารัก
งานนี้ตลกอาจจะตกงานก็ว่าได้เพราะพี่แกเล่นล่อด้วยตลกด้วยแบบนี้ก็ฟาดเรียบนะสิครับจะว่าไปเรื่องความหล่อของพี่ติ๊กของเราเนี่ยก็ไม่เคยสร้างล่าสุดได้ข่าวว่าที่เปลี่ยนมาถ่ายแบบแนวเซอร์ๆเข้มๆก็เล่นเอาสาวๆหาซื้อกันแทบพลิกแผ่นดิน
ลุคนั้นออกมาแล้วสาวกรี๊ดแบบ
รู้สึกดีใจนะครับครับผมก็ตอนนี้รู้สึกว่าหนังสือจะขายขายดีนะไหมครับและหายาก
หมดแล้ว
หมดแล้วคือที่หมดเนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยไปเหมาเอง แล้วก็ถ้าเกิดจะซื้อเนี่ยติดต่อผมได้นะติดต่อผมได้ นะฮะ
อ่ามาต่อกันที่อีกคู่พระนางของซีรีส์เรื่องนี้อย่างหนุ่มอนันดาและสาวคิมเบอร์รี่กันบ้างที่งานนี้ออกมาย้ำแบบหนักแน่นว่าเล่นจริงตบจริงจูบจริงไม่ใช้ stand-in ด้วยอ๋อ
จูบค่อนข้างที่จะเยอะมาก
เห็นว่าเรื่องนี้ต้องเล่นจริงตลอดเหรอคะคิม
ก็เล่นจริงอะค่ะ จริง ๆ ก็ไม่มีใครเตือนอะว่าว่าจริง ๆ แล้วคือหนูห่วงเนื้อห่วงตัวบ้างก็ได้นะ <laughs> ไม่มีใครเตือนเลย <laughs> ก็เลยแบบไม่ไม่หรอกค่ะคือเรา
นี่คิมคิมเขาคิมเขาพูดไปอย่างเงี้ยเขาขอเองหมดเลย ขอเองหมดเลย
เราไว้ใจพี่อนันดา
ผมอะหวงตัวผมแบบโอ้ยไม่เอาแล้วเนี่ยไม่
ไม่ไม่จริง
แม่แม่แม่ เวลาหมดซะแล้วแต่คราวหน้าเราจะไปป่วนกันที่ไหนห้ามพลาดแต่ต้องไม่โกรธเพราะรักดอกจึงหยอกเล่น